พื่อนๆดูหน่อยมี
แม่ อะแม่ได้สิบบาท
กัปตันโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยหนูซื้ออะไรบ้างเอาไอ Skibidi มาให้เพื่อนๆดู
อันนี้ไม่เอาไม่เอาตรงอะไรอันนี้ไม่มี
อย่าเพิ่งออกไปจ่ายตังค์ก่อน ทับทิมเอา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 หนูเล่นไม่เป็นหรอกลูกเอาตัวเดียวเอาตัวเดียว หนูเอาตัวเดียวพอ เอาหัวส้วม แล้วก็เอาเป็ดน้อยไปให้น้องมุกดากัน โอเค
อันนี้ก็กี่บาทด้วย
สิบบาท เพราะว่าอันนี้เล่นไม่เป็นเอาไปทิ้ง
เอออย่าเอาไปหลายตัว จะไปซื้อดีกว่า
หนูจะเอาเป็ดน้อยหรือเอาตัวนี้
ไอ้นี่เราไม่เคยได้เลย
ไปเอาให้พี่เขาคิดตังค์
ไอ้ที่เราเห็นใน แม่นี่ที่ที่เราเห็นในในซุปปี้
ท่านที่มาวันนี้ไหม เอานี้มานี่มาหนูเอาอันนี้ดีกว่าหนูเอาแตกต่างจากพี่หนูเอาอันนี้เลยเอาไปทั้งกล่องเลยสลามไข่ขี้ไก่เฮ้ยเย่เอาจริงได้ไข่ขี้ไก่เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยไข่ขี้ไก่เป็นยังไง
ขี้ไก่ได้อยากให้ขี้ไก่
กี่บาทแล้วมันเอาไข่ขี้ไก่เอาไป เอาคนละกล่องคนละกล่อง
ไม่เอาไปขี้ไก่
เอาให้เพื่อนๆดูหน่อยหนูซื้ออะไรบ้าง โอเคเอาไปให้พี่เขาคิดตังค์ กัปตันไปพี่เขาคิดตังค์เอาถ้าพี่ไม้พี่เขาคิดตังค์มา ไปพี่เขาคิดตังค์ไป ไปพี่เขาคิดตังค์
นี่เราติดน่าจะยาวขี้เบ
ได้แค่นี้แล้วนะโอเคไหมได้ Skibidi แล้วดีใจไหม
นี่เลยจ้ะ ใส่มาเลย
ลดให้หน่อยนะคะ เดี๋ยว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 พี่
สีเดียวนะ
เดี๋ยวพี่เขาลดให้
ไปเลยนะ
จ้ะ ของทัพทีมมันเป็นหัวส้วมนะ
แม่แต่บินแยกชูไว้แบบส้มไม่เขียน
เดี๋ยว
รู้จะไปทำไมแคร์แบร์เด็ก ลูก
แบบนี้ดีกว่าเขาบอกว่าเขาแยกถุงเอาหยิบเร็วแยกกันเร็ว
ลูก ของทัพทีมมาสุ
ตามไหมเดี๋ยวตามไหม
ของทัพทีมหัวส้วมของทัพทีมหัวส้วม
ไม่พลือค่ะไม่พลือค่ะหยิบได้นะแม่ ได้ค่ะได้
นี่แม่แม่นี่แม่แยกแล้วนี่แล้วไปถึงมันไม่ได้ได้
ไม่ใช่ ของของน้องทัพทีมหัวส้วมลูกของน้องทีมหัวส้วมกับกับกับ กับไข่ไข่ขี้ไก่อยู่ไหนไข่ขี้ไก่หนูอยู่ไหน
หัวส้วมผี
นั่นก็ตับดีแบบนี้
ลวกไข่ขี้ไก่ไข่ขี้ไก่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่นี่นี่เอาแยกกันเอาแยกกันเลย
แม่ของทัพทีม
สองอย่างของกับพิมพ์สองอย่างใช่ไหม
อ่ะของไก่ก่อนเอาของไก่ก่อน ร้อยสามเก้า
เอาห้องกัปตันมา ห้องกัปตัน
แบบนี้ของใครเอาวนเรื่องพิมพ์
ไม่ไม่แล้วของกัปตันมีอะไรบ้าง
นี่ของกับพิมพ์สองอย่างอันนี้เหมือนกัน
ของกัปตันมีอะไรบ้าง
นี่ของกับพิมพ์สองอย่าง
ลูกค้าเลือกได้เลยนะจ๊ะ
ของกัปตันกัปตันขาดอะไรกัปตันขาดอะไร
ลูกค้าเลือกใส่ตะกร้า
ไม่รู้เลย
ครบยังครบแล้ว
สองอย่างใช่ไหมเดี๋ยวไอ้ก็คิดตังค์ไม่ต้องโอ้
ไปจ้ะ ไม่น่ารอยไม่น่าไม่น่ารอย
ครบแล้วใช่ไหมครับ
ร้อยสามเก้าอันนี้ของตัวเองเนาะ
ลืมไปแล้วว่ามันมีตัวอะไร
โชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยหนูซื้ออะไรบ้าง
เพราะเราปัญญาอ่อน สอง
เอามายกให้เพื่อนๆดูหน่อย
สาม สี่ห้าอันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
เดี๋ยวก็พิมพ์เราถุงไอ้ก็คุณตามก่อน ไปมา เรามันเดินยา
อันนี้ของเรานะ
ให้สอง
เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ข้างหน้าเดี๋ยว
สามสี่อันนี้แปดสิบบาทค่ะ
พี่เขาเลยนะ
เอาใส่แยกตะกร้าเลยอ่ะเจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ อันนี้เนาะ เอาไปเสร็จยังของตัวเองเอาของใครก่อนมาเร็ว
ไม่ใช่ใช่จ้ะ
เอาน้ำไปก่อนเอาทั้งตะกร้ามาเลยเอามาทั้งตะกร้าเลยเอามาเลยนี่ของหนูเนาะ
กัปตันหนูเอาเหมือนกันไหมอ่ะ
แปดบาท สี่ห้า สามสิบเก้าห้าก่อนนะอันนี้เราต้องถือก่อนเอาของทับทีมเอาของทับทีมมา สามสิบเก้ากับยี่สิบของทับทีมห้าสิบเก้า
รู้จักเลยตีห้าเป็ดวัน
เอา ของสุดรอมาแล้วของสุดรอมาแล้ว
สุดรอหนูได้กี่ตัวแล้วล่ะหนูต้องเอาอันนี้ออกถ้าหนูจะเอาอันนู้น
ของสุดรอมานี่เลย
บ้านตัวนี้
เอาไป กัปตันได้ครบยัง เก่งมากเลย
ขอบคุณมากนะคะ
กัปตัน
นี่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 คนตรงอยู่นี่
สวัสดีครับคุณครูยัง
สามสิบเก้านะคะแล้วก็บวกยี่สิบสองรวมสองร้อยสิบห้าบาท
ใส่กล่องเล่นไหม
สี่ร้อยหกสิบเก้าสี่ร้อยห้าสิบเต็มที่เลย
ถ้าไม่ซื้อให้ก็บอกว่าพาพี่มาเพื่ออะไร
ห้าร้อยห้าสิบขอบคุณมากนะคะ
สี่ร้อยห้าสิบ พอแล้วนะไม่ให้ซื้ออะไรแล้วนะ ไป
มาเลยจ้ะ ลูกค้าเลือกได้เลย
ลูกจะซื้อของเล่นไปสี่ร้อยห้าสิบ มันบอกมันบอกว่าจะให้พี่มาเพื่ออะไรถ้าไม่ซื้ออะไรให้พี่เลย แล้วคนบอกว่าพาลูกมาเที่ยว
เราเราก็รู้ว่ามันก็ใจเองมันเกิดเรา
พอแล้วนะ เอาบอกเพื่อนๆหน่อยหนูซื้ออะไรบ้าง
ห้าสิบเก้าบาท
ตายบอกไปไม่
ไป
ไปไม่แต่ตึ้งถึงกลางพี่นี่นี่เดี๋ยวเราเดินเดินเดินไป
ขนาดใต้กบอีกก็ไม่ได้เลย
ทับทิม หนูซื้อเกินงบ
แล้วใต้ก็ล่ะ
หนูซื้อเกินงบแม่จริงๆเฉพาะของกีตาร์ไปเฉยของกีตาร์สองร้อย
ออกมาเลยมานี่มาไว้นี่เลย
แม่จะ เปล่า
เรื่องอะไรอยู่วะ
มันก็ไม่จะมีอะไรนี่แบบนั้น
บาย
เออ แบบนี้ก็จะมีอะไร
กินกับแล้วไปครับ ไม่มีอะไรเลย
นอน
ก็มีแต่นี่
เออแล้วมันมีแต่นี่จริง
พี่เก่งสวยนะ
ร้อยยี่สิบบาทเอาจ้ะ
อันนั้นของไม่ดีแม่ไม่ให้กินนะบอกว่าก่อน มันเป็นเยลลี่อะแต่มันเป็นของไม่ดี
เดี๋ยวดูใส่เอวดีกว่า
มามาแม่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  แม่ แม่ไม่ต้องแม่เนื้อเต็มเลย
ดูว่าซิมเลย
ได้จากมือ แม่แล้วก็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 สื่อดี